ไม้นี้เดี๋ยวเขาจะเคาะนะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
สวัสดีครับผมโอ๊ต USA นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เพชรบุรีนะครับผม วันนี้มาหมายนพลนะครับนพลพามานะฮะ เดี๋ยวก็จะว่าจะไปตีปลาช่อนนะหมายก็จะเป็นพวก ห้วยนะครับห้วยเป็นคลองน้ำไหลแล้วก็ตัดกันนะครับเห็นนพลบอกนะครับแต่ก็เนี่ยหมายก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสูดูหมายหน่อย นี่ครับ โอเคนะครับเหยื่อวันนี้ที่ใช้ก็เป็น ผมจะใช้เดวิลนะครับเดวิล 4.3 นะครับวันนี้จะเน้นเป็นตัวใหญ่นะครับ ขอใช้ตัวใหญ่นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าปลาช่อนที่นี่ปลาใหญ่นะครับไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราตัวไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับเดวิล 4.3 นะครับ นี่ วันนี้เอามาหาปลาช่อนตัวใหญ่ที่เพชรบุรีนะครับฝากด้วยนะครับ คันเนเกียไทเทเนียม XT นะครับเบสที่ผมใช้ก็ 12-25 นะครับความยาว7ฟุตนะครับสาย B ก็ Revolution นะครับตัก9วันนี้ใช้ตัก9นะครับ เป็น EP 2นะฮะโอเคนะครับไปตกปลากันไปดูว่า ปลาที่นี่จะตัวใหญ่ขนาดไหน ตัวเล็กขนาดไหนตัวใหญ่ขนาดไหนไปดูกันโอเคไป
ยังไม่โดน
ส่งยาวๆส่งยาวๆ เรียบร้อยครับ ไม้เดียวเลยครับผม ตีไปขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็กอลงมาช้าๆนะฮะ ดูครับ ไซส์ก็น่าจะมี8ขีดได้นะฮะ สวยมากครับเดวิล 4.3 เซน กัดเป็นติดบอกเลยว่าเหยื่อเข้าปากแล้วไม่มีหลุดแน่นอนเพราะว่าตัวเบ็ด2โลนะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับเดวิล 4.3 เซน
อย่าบอกนะรุดแล้ว
ไม่ดี
ย้ำนิดนึงมันมีลายตัวไหน นี่หมูว่าสมา
โดนได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนได้ไง อีกนะ ปลาใส
มันคาบครับ มัดมา
งัดมา
มัดมา
หลายใส่เลย ดูครับเต็มปาก เดวิล 4.3 ไซส์สวย กว่าจะโดนนะครับหาตัวยากนะตัวที่4เนี่ย เดวิล 4.3 เซนนะฮะ ดูครับ เต็มปากเลย ไซส์ก็น่าจะมี7ขีดได้นะฮะตัวนี้ เมื่อกี้นะครับตอนปลามันไปติดกับผักนะครับก้านอะไรก็ไม่รู้นะครับปลาช่อนมันจะอ้าปากแบบนี้นะฮะ แล้วผมจะแนะนำเวลาไปติดกับก้านแบบนั้นนะ พยายามกด free spool เพื่อให้ปลามันวิ่งเอาเหยื่อออกไปจากไอ้ ก้านยาวๆนั่นก่อนนะครับแล้วก็ งัดกลับมาเลยนะครับ อย่าไปงัดตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่นั้นมันก็จะคาบติดอยู่นะครับโอเคครับฝากด้วยนะครับเดวิล 4.3 เซน อยู่ สวนเลยครับ มาแล้ว กัดโหดมากตัวนี้นะครับ ซูมทันไหม นี่ครับไซส์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันกัดอย่างโหดเลยนะเมื่อกี้ ผมคิดว่าน่าจะมี เกือบโลอะ <laughs> กัดอย่างโหดมากนะครับ นี่ครับเดวิล 4.3 เซนนะครับ ปลากัดลดใบคันนิดนึง แล้วก็วัดสวนเลยนะครับ โอเคครับ ฝากด้วยครับ เดวิล 4.3 เซน
เนี่ยตรงนั้นไม่มีน้ำงงเลยพี่โอ๊ต
ใหญ่เว้ย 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 ส่งยาวๆ โอ้ย กดซีสปูนส่งยาวๆเลยนะครับ มากัดตรงหน้าเลยเมื่อกี้ เฮ้ย คิดว่าใหญ่ฮะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> ก็โอเคได้อยู่นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ตอนกัด
ไม่อะซูมกลับพอดีเลย
ว้าแย่จัง
เดวิล 4.3 เซน โอเคครับ เอาแล้วครับ ส่งยาวๆเลยรอบนี้ ดู สูงมาก จะเอามันขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เอายืนกลับไปหลังหน่อย ดู action คันนะครับ ดู action คัน เยอะมันขึ้นมา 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 เยอะ มาแล้ว โอ้ย หมายนี่เอาตัวยากมากนะครับ อันนี้ผมว่าต้องส่งสูงประมาณ 10 เมตรเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ลมมันเป็นควนอยู่นะครับ ควนสูงมากนะครับ แล้วก็ตีลงไปข้างล่างเลย โอ้ย กับปลาช่อนนะครับ นี่เดวิล 4.3 นะครับ วันนี้เราก็ใช้เดวิล 4.3 นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ ทั้งวันเลยวันนี้ นี่ครับ เดวิล 4.3 เซนนะครับ กับปลาไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณ 8 ขีดได้ งัดโหดๆก็คันนี้เลยนะครับ เอเกียไทเทเนียม XT โอเคครับ อะไรวะเนี่ย ยำ เอาแล้วไง โอ้โหเอามันจนได้ เมื่อกี้นะครับตีเล่นๆนะครับรอมือกล้องอยู่ แล้วปลามันแล้วรู้สึกว่าปลามันจะขยับผมก็เลยไปหยุดเหยื่อที่ผักบุ้งพอดีนะครับแล้วก็ให้มือกล้องซูมไปหาที่ผักบุ้งเลยนะครับ ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ เดวิล 4.3 นะครับปลาช่อนประมาณ8ขีดได้นะครับตัวนี้ย้อนแสงออก
มันเริ่มมืดแล้วอะ
นี่ เดวิล 4.3 นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ไซส์โอเคนะฮะ 4.3 เซนเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยก่อนค่ำนะครับ ว้าย